U FC ช่อง YouTube ขอมาครับ บริษัท U City จำกัดมหาชนทำอะไรเนาะอสังหาครับท่าน ดูรายใหญ่หน่อยครับ รายย่อยถือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โห เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยดีละ อืม ดูด้วยครับว่าคนแรกใครถือ บี ที เอส Group ครับ ใครเอ่ยนะครับ บี ที เอส นะ บริษัท บี ที เอส มาถือหุ้นใหญ่อยู่นะครับ เอ็น ดี วี อาร์ ถือด้วยนะครับ อืม นามสกุลคุ้นๆ จึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ดูกราฟดีกว่านะครับ เดี๋ยวสิ ดูงบก่อนเนาะ ดูงบก่อน ตกใจนามคุณไงลืมดูงบ เออ ผมนี่ก็ อ่า นะครับ อือหือ กำไร กำไรปีเดียวครับ ปีหกสอง นอกนั้นติดลบล้วนครับ แล้วก็หนี้เกินครับ สินทรัพย์รวม หกหมื่น ล้าน หนี้เกิน สามหมื่น ครับ โอ้ คุณพระ ไม่มีปันผลเลย เลิกครับ งั้นเทรดตามกราฟ ยังเป็นขาลงอยู่ครับ เพราะว่ายังยืนเหนือบาท ยี่สิบสอง ตังค์ไม่ได้นะครับ ดูภาพใหญ่ก่อน ปรับฐานยัง โอ้โห เห็นไหมครับ เห็นการสร้างดอยไว้ไหมครับ สร้างดอยไว้ น่าจะแตกพามาตัวนี้ ราคาขนาดนี้นะ น่าจะแตกพามา โอ้ ราคาน่ากลัวมากครับ อันนี้ผมยังตีไม่ได้เลยเห็นไหม มันมองไม่เห็นถูกไหม มันมองไม่เห็นครับ แต่เขาเคยทำแนวต้านสูงสุดในกรอบเขาไว้ก็ไม่ได้ครับ ราคามันมันเพี้ยนเนาะ ราคามันเพี้ยนนะครับ แตกพามานะครับ คุณไม่ต้องดูอะไรมาก คุณแค่ดูงบขาดทุน คุณก็ คืออะไรอะ ถือยาวไม่ได้ คือคุณต้องสรุปในใจแบบนี้ก่อน เห็นบริษัทไหนเปิดมาปุ๊บแล้วงบขาดทุนอะ เอาเป็นตัวคุณอะ ถ้าเกิดคุณมีบริษัทแล้วคุณบริหารขาดทุนอะ คุณว่าจะมีคนมาอยากถือหุ้นคุณไหม เออ แนวคิดแบบนี้ก่อนเนาะ ปั๊บไปเด้ ย่อเส้นเทรนมาครับ ย่อมาก่อนนะ ผมว่ายูเนี่ยมีข่าวเยอะนะครับ แนวรับแรกอยู่ หกสิบเก้า ตังค์ ตัวเนี้ยครับ ถ้าขึ้นจริงๆนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องตีเส้นเทรนเส้นกดนะครับ เพราะว่าราคามันเพี้ยนมาแล้วตั้งแต่แตกพามานะ คิดว่าอย่างนั้นนะ ต้องยืนเหนือบาท ยี่สิบสอง ตังค์ให้ได้ก่อนถึงจะมองเป็นขาขึ้น อ่า เป็นแค่นี้ครับ แนวต้านในกรอบครับ บาท เจ็ดสิบแปด แนวต้านถัดลงมา บาท ห้าสิบเจ็ด แนวต้านถัดลงมา บาทห้านะครับ เนี่ยถ้ายืนบาทสามสิบได้ยังไงคุณก็ขึ้นนะครับตามกราฟนะไม่ไม่สนบริษัทครับ อันนี้แนวแนวรับเตี้ยสุดนะครับ มองพื้นฐานไม่ดีครับ ถ้าเกิดถือหุ้นแล้วเหนื่อย นะครับ อ่า U สรุปแผน U ครับ แนวรับ แปดสิบสี่ สตางค์ราคาปัจจุบัน เก้าสิบ ตังค์นะแนวรับ แปดสิบสี่ สตางค์แนวรับ เจ็ดสิบสาม สตางค์แนวรับสำคัญ หกสิบเก้า สตางค์ครับถ้าหลุด หกสิบเก้า สตางค์เนี่ยไม่รู้จะลงไปเท่าไหร่นะครับ นะครับเพราะอย่างนี้ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ test เส้นสองร้อยวัน สามครั้งแล้วยังไม่ผ่านเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ย test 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 ยังกลับขึ้นมาไม่ได้ครับ แนวต้าน แรก เก้าสิบห้า สตางค์แนวต้านถัดไปบาท ห้า ตังค์แนวต้านถัดไปบาท สิบสี่ ตังค์อันนี้ยังขึ้นไม่ได้นะเป็นแนวต้าน rebound เฉยแต่ถ้าแนวต้าน บาท สามสิบเนี่ยเริ่มละเริ่มจะกลับเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับลองดูว่า test อีกครั้งหนึ่งสองร้อยวันจะผ่านไหมนะครับแนวต้านถัดไปถ้าจากบาท สามสิบ ก็บาท ห้าสิบเจ็ด แล้วก็บาท เจ็ดสิบแปด ครับ แต่ถ้ากลับขาขึ้นมาอยู่เหนือบาท ยี่สิบสอง ตังค์ได้เนี่ย ผมมองรอบประมาณนี้ก่อน มองประมาณ สอง บาทก่อนก็ได้ครับ มองอย่างนี้ก่อนนะ นะครับ มอง สอง บาทกลมๆก่อนครับนะครับสรุปแผน U อีกรอบครับ แนวรับ แปดสิบสี่ สตางค์จริงๆมันไม่ควรหลุดแล้วถ้ามันหลุด แปดสิบสี่ สตางค์ไปได้มันจะลงไป เจ็ดสิบสาม แล้วก็ หกสิบเก้า ได้นะครับ รอยืน rebound แนวต้าน เก้าสิบห้า สตางค์บาท ห้า ตังค์บาท สิบสี่ สตางค์ได้นะครับต้องกลับไปยืนเหนือบาท ยี่สิบสอง สตางค์เพื่อไปบาท สามสิบ ครับจะเริ่มเป็นขาขึ้น uptrend นะครับแนวต้านถัดไปบาท ห้าสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบแปด และ สอง บาทกลมๆก่อนครับมองแค่นี้ก่อนนะนะครับของ U นะครับ งบขาดทุนห้ามถือยาวนะครับเทรดตามกราฟล้วนๆถ้าเทรดแล้วต้องมี stop loss ด้วยนะครับเพราะถ้ามันหลุด หกสิบเก้า สตางค์เนี่ย มันจะลงไปไหนมันไม่มีใครรู้ได้นะครับ สรุปแผน U ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ